สวัสดีจ้าได้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับยายนันคนบ้านๆคือเก่าเนาะจ้ะ ผู้ขากำลังสิถ่ายคลิปงัวออกลูกให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ขาโพงมาแล้ว ถุงน้ำทุนหัวแตกแล้วพี่น้อง ขาโพงมาแล้ว ออกมาขาหนึ่งแล้ว ผู้ใดบ่เคยเห็นก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ใครไม่เคยเห็นก็ดูเอาซะ แต่ว่าปกติงัวออกลูกเพิ่นบ่ให้มาเบิ่งมันสิอยากอายเพิ่นว่า แต่ผู้ข้าสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องอยากอายก็จำเป็นละมันคือคนเนี่ยเนาะเพิ่นว่า ขาโพงมาแล้วพี่น้อง จับข้างบนขึ้นบนบนสูงเนาะพอตัวเองใส่สันไลหรือไม่มาเดียวไม่ได้ใส่สันไลเหรอ
ขาหน้าขาหลังมา เราคำหาหัวไม่เจอนะ
เฮ็ดว่านไหม เอาดึงพอดีเลยเหรอ
อืม
เอาผ้าเข้ามาพุกไหม
ช่วยกันไหม
เนี่ยผ้าเข้ามา
เข้ามาแม่นนะ
เจอห้างแล้วไหม
เออเจอหาง
โอ้ย เอาว่านออกจริง
มามาจับ
เอาว่านออกจริง
มาจับ
มาเราจับเอง
เฮ้ย กล่องเลยเนาะ เดี๋ยวเอาผ้าขาวม้ามา ได้ไหมมัน ผ้ามัดได้ไหม
มัน
นัดไหม
จับสักขา
คนละข้าเหรอ
คนละขาก็เออ ดึงเรื่อยๆอืม
ดึงเรื่อยใช่ไหม เนี่ยหนึ่ง สองสาม
ขออย่าดึงพุททีเดียว
มัน
เอาหางมากัน
หางเลย
เห็นหางไหม
เจอห้างแล้วไหม
เห็นหางไหม
เจอเร็ว
ครับ
มันยีนอนไหมอะ
นอนขาลูกก็หักกันเลย
ไม่ได้
นะ เดี๋ยวช่วยกัน หนึ่งสอง
อ
เอามันืเยอะแล้ว
ด อืด
เรื่อยๆนะ
อ
เรื่อยๆ
ื
เอาหางมาเออติดหาง
ดติดห้างติดห้าง อืด เออออกเลยออกเลยติดห้างติดห้างอืด
เนี่ย เออหางออกได้จริง
หางออกแล้ว
ออกได้
อืด
เดี๋ยว หนึ่งสองสาม
อืด
หน่อยนึงเด้อ
อืดออกแล้ว อืด อืด
อุ้มเลย
อืดลื่น ลื่น เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าใจเย็นย่อย่อย่อ อืด อืดออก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 อืดออกแล้ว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 เอาอึ๊บอึ๊บเรียบร้อยเรียบร้อยไปข้างล่างของมันโอ้ยตัวยาว โอ้โอ้ลุกลุกลุกไม่พื้อไม่พื้อ ไม่พื้อ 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 หาอะไร
สอบอะไรก็ได้
เกิดพิษทาพี่น้องเลย ปศุสัตว์ซอยดึงออก เงาขันลาดเลย ได้ตัวผู้ เกิดพิษท่าแต่ปศุสัตว์ปซอยเนี่ยเรียบร้อยแล้วแหละ หวงลูกปั๊มกันอยู่2 ชั่วโมง ตินมาติ แกะออกบ่ให้ตีนเป พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดจังซี่ เพิ่นบ่แกะตีนสิเปว่าติ
มันก็แล้วแต่ว่าตัวปีตัวบ่ปี ตัวแม่นบ่ได้แกะอันปีปี เย็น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 
แป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียว แก้วดีนะพ่อ
ไว้ให้มันเหยียบนี่มั่ง
แกะตัดตีนงัวหน่อยเกิดไหม ผู้เฒ่าโบราณเป็นพระเฮ็ดว่าซั่น
ผู้เฒ่าว่าว่าผู้เฒ่าเนาะ
เป็นพระเฮ็ดเด้
นี่มันคนอยากกินก็บ่รู้วะ
จักแล้วผู้เฒ่าพาว่าพาเฮ็ดก็เฮ็ดน้ำเพิ่นติพ่อฮู้จักไหม
เออ
มันสิแข็งแน่ละเกิดนี่โดนเติบแล้ว
ตัวผู้
โอเค
ตัวผู้ลูก ผสมเทียม ผสมเทียมตัวผู้
พันธุ์อะไร
เขาเล่
ชาโรเล่บ่
เป็นแมนสีแดง
อืม
ไปแก้ด้วย
เดี๋ยวโอเค
ไปแก้มัน
โอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง เวลาผ่านไป2 ชั่วโมง โง่หัวขึ้นได้แล้วพี่น้อง ตัวเหี้ยวขนาดเลยชาโรเล่ สวยงาม สรุปแล้วงัวตัวนี้ เกิดผิดท่าเนาะพี่น้อง มันเอาก้นออก ถ้าบ่ตามปศุสัตว์นี่อาจสิแย่อยู่ เผลอๆอาจสิตายทั้งแม่ทั้งลูกก็บ่จัก เกิดประมาณบ่าย 3 กว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงแล้ว 5 โมงเย็น ก็เกิดได้ประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เฮาก็รอตั้งแต่รกมันจะออกมา รกนี่ก็ 4 ถึง 8 ชั่วโมง ถือว่าออกตามปกติ ถ้าเกินนั้นไปถือว่าผิดปกติ ถ้าเกิน 4 ถึง 8 ชั่วโมง แต่ตามที่ผู้ข้าเคยเลี้ยงมานี่ มันมีอยู่ตัวหนึ่งพี่น้อง เกิดกลางคืนแต่ไปออก รกออก 8 โมงเช้าเป็น 10 ชั่วโมงอะ เอา ลุกขึ้น ลุกขึ้น เอา ลุกบ่ทันได้ เอา ต่ำ ยังบ่แข็ง ยังลุกกินบ่ทันได้ ลุกกินนมแม่ยังบ่ทันได้ ยังไม่แข็งแรง เอา ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้นเลย สิลุกขึ้นกินนมแม่พี่น้อง พอดีว่าโทรตามปศุสัตว์ โทรปรึกษาเพิ่นว่างัวมันสงสัยสิเกิดผิดท่า สงสัยสิเอาก้นออก เพิ่นก็เลยแนะนำว่าให้ดึงขาออก พอดีว่ามีปศุสัตว์อยู่ในหมู่บ้าน เพิ่นเคยไปอบรม เพิ่นเคยทำคลอดเนาะพี่น้อง ก็เลยโทรตามให้เพิ่นมาซอยดึงออก เพิ่นก็บ่ได้คิดเงินคิดหยังนำเฮาดอก ก็ฝากขอบคุณเพิ่นหลายๆ เพิ่นว่าบ่เป็นหยัง เพิ่นว่ากลางค่ำกลางคืนก็โทรตามเพิ่นได้ เพิ่นว่า เพราะเฮาบ่ได้ศึกษา บ่ได้อบรม ผ่านการอบรมมาคือเพิ่นเนาะ ตอนนี้คือเฮารอให้รกงัวมันออกอย่างเดียวนะพี่น้อง นี่ก็ 5 โมงกว่าแล้ว รอเอางัวเข้าคอก รอเอารกงัวตัวนี้ ผู้ข้าก็สิเฝ้าอยู่นี่นะพี่น้อง บางคนก็อาจจะสงสัยว่าเอาไปทำไมรกวัว คนอีสานเพิ่นกินเด้อพี่น้อง <coughs> แต่คนใต้เพิ่นบ่กิน เพิ่นว่าให้แม่มันกินมันสิเป็นยาว่าซั่นเพิ่นว่า จักเป็นยาแบบใดผู้ข้าก็บ่รู้ แต่ว่าที่แน่ๆ ถ้าพวกหมอพวกปศุสัตว์เพิ่นเว้า เพิ่นสิว่ามันอันตรายให้ลูก ถ้าให้แม่มันกินเองนะ บางทีรกอาจจะพันคอ ติดคอแม่มันตายก็ได้ แต่ว่าทางอีสานเฮาเพิ่นก็กินแหละเนาะพี่น้อง ตัวนี้ดีที่ว่ามีลางสังหรณ์มื้อเช้านี่ ผิดสังเกตว่างัวคือสิเกิดลูก ก็เลยบ่ปล่อยออกไปนำหมู่ ก็เลยเอาขังไว้บ้าน เพราะว่ามันยกหาง เพราะว่าเคยเลี้ยงมาหลายแล้วพี่น้อง เคยเลี้ยงมาหลายแล้ว เห็นถ้าอาการแบบนี้คืองัวมันสิเกิดลูกก็แม่นอีหลี มันคลอดก่อนกำหนด 4 มื้อแล้วจ้า งัวตัวนี้ คลอดก่อนกำหนด 4 วัน งัวมันบ่ค่อยอ้วน งัวมันจ่อย ตั้งแต่ผู้ข้าเลี้ยงมาเป็น 10 กว่าปี เพิ่งสิเจอเคสนี้เป็นเคสแรกอะ ที่ว่างัวคลอดก่อนกำหนดแล้วก็เอาก้นออก เพิ่งสิเคยเจอครั้งแรก มีประสบการณ์ก็ครั้งแรก งานสอนคนก็ครั้งนี้ครั้งแรกคือกัน เอา ลุกบ่ได้ <laughs> ปิ้นคว่ำปิ้นหงายได้ตัวผู้ ปิ้นคว่ำปิ้นหงายแล้วลุกบ่ทันได้ ขาบ่ทันแข็ง เดี๋ยวผู้ข้าสิรอเบิ่งว่ารกมันสิเกิด รกมันสิออกมาประมาณเวลาเท่าใดเนาะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่งอีก มันสิได้ถ่ายเห็นบ่ มันสิมืดก่อนบ่ รึจั่งใด ถ้าไผมักคลิปงัวเกิดลูกผิดท่าของยายนันนี่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยจ้าพี่น้อง อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ยายนันคนบ้านๆ ด้วยเด้อจ้า